ภาละหลวงลายแจ้งมาเมื่อเจ้า เล่าตามสายบอกอย่างบ่าอายน้ำลายปอแห้ง
สายตาบ่ฮู้เวลา พักผ่อนเน้อเจ้า
บ่ตันล่วงพ้นโอฆาสงสาร
ผมรู้สึก ชอบในความงามของข่าวไอ้หมอคือผมเป็นคนชอบเขียนบทกวีเขียนอย่างอยู่แล้วเนาะ รวมถึงข่าวห้ามตัวซึ่งเป็นเป็นของบ้านเฮาเป็นอัตลักษณ์ของเฮาเป็นความงดงามแห่งรูปแบบหนึ่งที่มัน ได้เกิดขึ้นแล้วคนโบราณคนบะเก่าเพิ่นได้สร้างสรรค์อย่างไว้ดีแล้วงามแล้วครับก็เลยอยากจะหันความงามตรงนี้แล้วก็อยากจะสานสืบต่อความงามตรงนี้อีกได้ครับ ผมบ่ได้รู้สึก บวกหรือลบอะไรอย่างเงี้ยมองว่าเป็นเป็นเรื่องธรรมดาครับของความเปลี่ยนแปลงที่ว่า มันก็จะต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยคนเขาก็จะเลือกอันอย่างใหม่ๆแต่ถ้าอันอย่างที่มันดีแต่แต่ผมผมเชื่อว่ามันจะยังอยู่จนถึงอย่างทุกวันนี้ก็ก็ยังมีคนที่สานที่สืบมันอยู่ครับเขาจอบ่มีเลยก็บ่ใจว่าอย่างนี้วันนี้ที่มาแข่งกันยังหัน มีน้องมีอย่างตีมีหญิงตีมามาแข่งตัวเหมือนกันครับ ก็ยังรู้สึกว่าสิ่งสำคัญน่าจะเป็นการ เอ่อละอ่อนถูก ยิบยื่นชุดความงามอย่างแบบใหม่ๆตีที่สังคมกำหนดให้เราว่าอันเนี้ยคือดีคืองามคือม่วนตามสื่อตามอย่างกระแสรักที่มันเข้ามา พร้อมๆขณะเดียวกันกับความงามของท้องถิ่นของความเป็นวัฒนธรรมเนี่ยก็บ่ค่อยได้เปิดเผยตัวเก่าหรือนำเสนอตัวเก่าในมุมที่น่าสนใจเลยเนี่ยให้กลายเป็นอย่างตีมันดู เก่าดูโบราณเนี่ยครับทั้งที่จริงๆแล้ว มันสามารถเล่าเรื่องราวตีมันใหม่มันร่วมสมัยได้ผมว่าส่วนหนึ่งน่าเป็นหน้าที่ของคนที่ทำงานทางวัฒนธรรมเนี่ยที่จะผลักดันขับเคลื่อนเรื่องเราเนี่ยให้เข้าถึงเยาวชนของเขาอย่างใดมากกว่าจะเป็นการมานั่งโตดว่าละอ่อนบะเดียวเนี่ยละหันละนี่หลงลืมวัฒนธรรมอีมากกว่าครับ ผมว่าควรจะเป็นงานแบบลักษณะงานนั้นนะครับที่ที่ชุมชน ได้สร้างกิจกรรมอย่างของตัวเก่าไว้เพราะว่าผมมองว่าแตะกอนเนี่ยมันถูกรัฐกำหนดมาต้องเป็นกระทรวงวัฒนธรรมเป็นนั่นเป็นนี่ทั้งที่ อย่างบางทีคนเนี่ยการกระทรวงวัฒนธรรมอะแทบจะไม่เข้าใจอย่างวัฒนธรรมเลยอะอยากให้ถ้ามันมีกิจกรรมอย่างที่ว่าชุมชนสังคมได้ช่วยกันเนี่ยช่วยกันสร้างซึ่งมันเป็นวัฒนธรรมที่แท้จริงครับบัจจัยวัฒนธรรมที่ประกอบสร้างอย่างมาใหม่ๆ เป็นอย่างตีตั้งบ้านตั้งจองตอบหมายถึงอย่างนี้ครับจ่อน้อยๆเก้าไม้เก้าตอกเก้ากล้วย กางเต้นแปลงผามทุกอย่างตี ที่เป็นปอยเนี่ยคืออันนี้คือวัฒนธรรมครับผมมองว่าการย่างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นเพื่อละออนได้หันและละออนได้ม่วนกับมันคนยุคใหม่ได้ ม่วนได้มีบทบาทกับพื้นที่ตรงนี้ แล้วก็ยังเขารู้สึกว่าวัฒนธรรมเป็นส่วนหนึ่งของเขาเขาจะโหยหามันเองครับเพราะว่าเพราะมันคือเขาอะคนเขามักจะกลับไปหา สิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นเขาเนาะในเมื่อวัฒนธรรมเราเนี่ยความเป็นล้านนาตีรอหลอมเมื่อมาจนเขาวันเนี้ยถ้าเขาหันคุณค่ามันเขาเขาจะกลับไปหามันเองครับ ครับผมก็อยากบอกว่า ความงามในโลกเนี่ยมีหลายอย่างเนาะบ่ได้บ่ได้มีแค่ความงามที่ ที่เขาบอกว่าเขาเป็นมันจะมีความงามที่ ที่เป็นเขาเป็นที่เป็นเฮามาก่อนตี พ่ออุ้ยแม่มอนตี การเวลาหรือว่าหลายๆอย่างได้รังสรรค์ช่วยกันแต่งแต้มมันมาเนี่ยจนจนมาถึงมือเฮาเนี่ย เป็นเพชรเม็ดดีเม็ดงามอยู่ในมือเฮานี่แล้วคือความเป็นเฮาคือตัวคือตนเฮาแล้วอะ ตัวจะเก็บดูแลรักษามันก็อาจจะ กำขวางมหันค่าก็ก็แล้วแต่ครับ